สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา มา spoil นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องที่จะมีชุดใหม่ออกนั่นคือ G-TD ศูนย์ สาม และ G-TD ศูนย์ สี่ นะครับ เดี๋ยวจะแยกกันนะครับ อ่ะ G-TD ศูนย์ สาม ก่อน นี่ผมต้องใช้วิธี spoil อย่างนี้เข้ามาดูซีแอปนี้นะครับ นี่คลิกเข้าไปที่การ์ดเลย ถึงเน็ตจะไม่ดีเนื่องจาก ที โอ ที มันล่มนิดนึง อ่ะ นี่นะ G-TD ศูนย์ สาม เป็น clan ชื่ออะไรนะ ใช่ไหมนะครับ ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้ว นี่ครับ เอ้า <laughs> ขออนุญาตแป๊บนึงนะ มาแล้วนะครับ นี่ อ่ะ เริ่มต้นการ spoil เกียร์สี่นะครับ stride G Unit มี skill auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ rear guard ที่เลือกนั้นหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบจากของการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณ และ unit ที่ call ลงมาด้วยความสามารถนี้ บวก สองพัน นะครับ มันเหมือนก๊อปปี้อะไรนะ นี่เป็นตัวฐาน stride นะครับ skill แรกคอน เกิดที่ช่อง vanguard Generation Break สอง unit ทั้งหมดของคุณได้รับความสามารถ คอน วี ซี ทับ อาร์ ซี ใน turn คุณ ถ้าคุณมี unit ใบอื่นที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้บนช่อง vanguard หรือ rear guard ของคุณ unit นี้ power บวก ห้าพัน แล้วก็ skill ที่สองนะครับ auto วี ซี counter blast หนึ่ง ใน turn คุณเมื่อ G unit ของคุณทำการ stride ทับตัวนี้นะครับ สามารถจ่ายค่าคอได้ก็คือ counter blast หนึ่งนั่นแหละ เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ rear guard ที่เลือกนั้นไม่เกินหนึ่งใบจากของการ์ดคุณ และ call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณและ unit ที่ถูก call ลงมาโดยความสามารถนี้บวก สองพัน นะครับ เป็นการ spoil เนาะ อ่า ตัวนี้จะไปเร็วหน่อย Generation Break นะครับ มาตี vanguard ได้รับบวก สามพัน นะครับ อ่า ตัวนี้ Generation Break นะตี vanguard บวก หกพัน counter blast สองเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard Circle เปิดดูการ์ดห้าใบบนสุดกองการ์ดหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ vanguard หรือ rear guard ของคุณไม่เกินสองใบจากที่เปิด call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่การจากนั้นสลับกองการ์ดคุณ ตัวนี้วานิลาแอดหนึ่งหมื่นเนาะ ไม่มี skill ตอนนี้ Generation Break หนึ่ง ตัวตีสิบสองนะ หมื่นสองอ่ะ ตอนนี้ตัวรับ boost นะ Generation Break หนึ่ง Counter Blast หนึ่ง เมื่อตี vanguard ถ้าถูก boost เลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ หาที่ชื่อเหมือนหนึ่งใบจากกองการ์ด call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดนะครับ ตอนนี้ตัวเซฟหมื่นนะครับ ตอนนี้วานิลา at แปดพันนะครับ ไม่มี skill ตอนนี้ตัวตีหมื่นติด Generation Break เนาะ ตัวนี้ Generation Break boost ให้ vanguard บวกสี่พันเป็น boost หมื่น ตัวนี้ พี จี นะ พี จี เฉยๆธรรมดาเลย ตัวนี้มาตีมันมาถูกโจมตีบวกห้าพันนะ เมื่อกี้พูดผิดนิดนึง ตัวนี้ตัวเริ่มนะ มีความสามารถผู้เริ่มต้น ride แล้วถอยนะ ถ้าเป็น clan เดียวกัน ถ้ามี skill ที่สอง X R C Generation Break หนึ่ง Counter Blast หนึ่งนำ unit นี้เข้าสู่ soul นั่นเป็นการเกรดสองหรือต่ำกว่าของเราหนึ่งใบ หาที่ชื่อเหมือนจากกองหนึ่งใบ call ลง จากนั้นสลับกอง นะครับ trigger ก็ไม่มี skill มีแต่ stand trigger อันนี้นะฮะ เพราะว่า auto เกิด เขาเขียนผิดหรอ auto Generation Break หนึ่งนำ unit นี้ไปวางไว้บนสุดกองการ์ดคุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง อาร์ ซี สามารถจ่ายค่า cost และ unit ของคุณหนึ่งใบ หาที่ชื่อเหมือนไม่เกินสองใบ เลือก unit ที่ชื่อเหมือนไม่เกินสองใบที่เลือกนั้นบวกห้าพันนะ แล้วสลับกองการ์ดด้วย อ่ะ นี่คือการ spoil น้อยๆไป